ค่ะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการปลูกหอมแบ่ง ไม่ว่าจะเป็นปลูกเพื่อกินใบหรือปลูกเพื่อกินหัวนะคะ ในพื้นที่จำกัดหรือในพื้นที่ที่มีเยอะหน่อยสำหรับการขายแต่ว่าเป็นมือใหม่ ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะคะเดี๋ยวอิ๋วจะพาไปดูคุณยายซึ่งกำลังเตรียมตัวจะปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์หอมแบ่งของเขาค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักการปลูกทุกท่านค่ะวันนี้พบกับอิ๋วตอนเย็นๆนะคะเนื่องจากว่าคุณยายแม่ของอิ๋วกำลังจะขยายพันธุ์หอมแบ่งนะคะ หอมแบ่งของแม่ซื้อมา เริ่มต้นราคา กำหนึ่งห้าสิบบาทนะคะกำมือหนึ่งนะคะไม่ใช่ขีดหนึ่งกำมือหนึ่ง ทางทางนี้ค่ะขายช่วงนั้นหน้าหน้าฝน จะแพงสักหน่อยค่ะเราอยากได้ เราอยากได้พันธุ์เราก็เลยซื้อมานะคะห้าสิบบาท มาจะมาเป็นลักษณะเป็นกอกอแล้วแม่ก็มาขยาย เป็นหัวหัวเป็นแง่งๆปลูกอะค่ะนี่มาดูวิธีกันเลย อันนี้ ดูคุณยายเลยค่ะปลูกเสร็จไปหนึ่งแปลงแล้วมาไม่ทัน ไม่ยอมเรียกด้วย อันนี้ เช่นเดิมตีแปลงให้ฟูนะคะถ้าเพื่อนๆติดตามในอิ๋วชวนปลูกมาตลอดจะรู้ว่า สามแปลงนี้แปลงนี้แปลงแรกนี่เป็นแปลงคะน้าเก่านะคะสองแปลงนั้นเป็นแปลงผักชีลาวซึ่งอิ๋วเก็บไปขายหมดเรียบร้อยแล้วแม่เขาก็ พอถอนออกหมดแล้วเราก็ขุด ขุดตากแปลงไว้ หนึ่งถึงสอง วันนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้ต้องทำเวลาปกติว่าน่าจะตากนานกว่านี้หน่อยอย่างน้อยแดดๆก็สามวันขึ้นไปนะคะแต่นี้ยายรู้สึกจะเว้นวันเดียวเอง ตากวันหนึ่งนะคะใจร้อนต้องรีบมาปลูกเพราะว่าช่วงนี้ผักขาด ทำผักได้ไม่ทัน ก็เลยต้องเร่งเวลารับรวบรัดเอาเดี๋ยวอิ๋วจะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมา ราดให้คุณยายเอาเนาะ อันนี้ ไม่ต้องผสม ยายยังไม่ต้องผสมปุ๋ยคอกใช่ไหมคะ
ผสมแล้ว
ผสมไปแล้วเหรออ๋อโอเค
ผสมแล้ว แต่ยังไม่ราดน้ำยา
ตีดิน อ๋อก็คือยายผสมปุ๋ยคอกไปแล้วนะคะผสมให้เข้ากันแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มอย่างนี้แล้วก็เอาต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์มาปลูกได้เลยต้นพันธุ์ก็คือมาจากแปลง แปลงยาวในโรงเรือนนู้นนะคะ นู่นอันนั้นเป็นแปลงต้นพันธุ์ยายเอาถอนออกมา แล้วก็ตัดใบออกเหรอคะยายงวดนี้
ตัดใบมันยาวมันงาม
ความที่แบบว่าปลูกในโรงเรือนใบงามมากยาวมากนะคะปกติบางทีถ้าสั้น
ถ้าไม่ตัดออก
ยายก็จะไม่ตัด อันนี้จะตัดเพื่อลดการคายน้ำนะคะเขาจะได้ไม่เหี่ยวมากตัดใบออกนี่ถ้าส่งให้ ส่งให้ลูกค้าก็ต้องตัดไปอย่างนี้แหละค่ะเพื่อแบบว่าใบ ไปถึงลูกค้าจะได้ไม่เหลืองมากนะคะ ก็จะตัดไปประมาณนี้แหละ เวลาเราส่ง ยายก็จะเอามาแยกออก ต้นละหนึ่งแง่งเหรอแม่ เนี่ยค่ะ
ต้นละหนึ่งแง่ง
แยกออกมาชัดเจนอย่างนี้ ปกติมันจะเป็นเง่ามันจะมีหลายๆแง่งใช่ไหมคะ
เราดึง
แล้วก็เราก็แยกออกเป็นอย่างนี้ แล้วก็ปลูกเป็นต้น
ดึงใบเลี้ยงมันออกมันก็เห็นแง่งมันเราก็ออกเลย
ๆ แยกออกได้ตามนั่นเลยค่ะ มันจะเป็นหัวใครหัวมัน
ถ้าอย่างนี้ก็เอาอันเดียวเลย
นั่นแหละ เรียกหอมแบ่ง เราสามารถแบ่งได้ตลอด อันนี้นี่มีโครงการว่าเราจะปลูกไว้เยอะๆ เพื่อจะเก็บดอกขายด้วยค่ะ ดอกก็ขายดี ที่อีสานนี่ใส่ เอ่อทำนึ่งเนาะ นอกจากจะผัด ภาคกลางก็ผัดเนาะ แต่ว่าทางนี้ส่วนมากจะนึ่ง เอาใส่ต้มยำก็หวานอร่อยค่ะ เพื่อนๆดอกผัก
ผัดตัวคนไทย
ภาคกลางก็จะส่วนมากจะผัด แต่ทางอีสานนี่ใส่ต้มยำ กินไปกินแทนต้นหอมอะแทนใบหอมอะค่ะ แต่มันจะมีรสชาติที่หวาน อร่อย อิวชอบขายดอกผักเลยให้แม่ขยายเยอะๆอะค่ะ แล้ววันนี้แม่จะมี มีเม็ดผักโรยด้วยหรือเปล่า
โรยบางๆให้มันขึ้น
โรยลงมา เอาผักชีจีนหรือชีลาว
ชีลาว
เอาชีลาว เนื่องจากว่าแปลงก่อนเนี่ยเดี๋ยวอีก
ที่กินได้สองแปลงแล้ว
อ่าเดี๋ยวให้ดูผลงานคุณยายนะคะ นี่อิวอัปเดตให้ดูไปด้วยเลยเอ่องวดก่อนนี่เคยสอนปลูกผักชีจีนนะคะ ซึ่งปลูก ใช้ปลูกผสมในแปลง หอมแบ่งเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆกำลังงามเลย อันนี้คือเราจะไม่หว่านนะนะคะ คือยายจะตีคลอง เป็นร่องๆเพื่อว่าไม่ให้เขาหนาแน่นเกินไปแล้วต้นเขาจะงามสวยนะคะ อ่าดูใกล้ๆเลยเห็นไหมคะกำลังสวย นี่ผลงาน อันนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ อิวทำไม่ได้หรอกของอิวต้องหว่านแบบ รีบรีบทำรีบเสร็จ <laughs> แต่ถ้าคุณยายทำคุณยายก็จะทำอย่างนี้นะคะ นี่สวยงามมากๆอันนี้ ยังไม่ถึงเดือนนะคะหอมแบ่งชุดนี้นะแม่ ประมาณสักสองอาทิตย์กว่า
ห้าวัน
ฮะ
สิบห้าวันสองอาทิตย์
สิบห้าวันสองอาทิตย์ละค่ะนี่สองอาทิตย์จากแง่งเดียวนะคะกำลังงามอย่างนี้เห็นไหมคะ เอ่อพอเขา ตอนปลูกครั้งแรกอ่ะเพื่อนๆเอาปุ๋ยคอกผสมกับดินตีให้ฟูอย่างนี้นะคะแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ปลูกเหมือนที่ยายปลูกตามปกติแบบนี้นะคะแต่พอได้หนึ่งสัปดาห์พอรู้สึกว่าเขาเริ่มถอดยอดเขาเริ่มติดเพื่อนๆค่อยเอาขี้ไก่หรือขี้หมูนะคะ มาโรยอย่างนี้เห็นไหมคะนี่ขี้ไก่แกบที่อิ๋วโรยเนี่ย โรยให้หนาเลยค่ะแล้วก็รดน้ำปกติก็จะเขียวงามแบบนี้เลยได้กินทั้งต้นหอมทั้งผักชีนะคะ ง่ายๆเลยค่ะไม่ไม่ต้องไม่ต้องหมักดินหรือไม่อะไรมากมายนะคะ นี่ ดูอย่างนี้เลย แป๊บเดียวคุณยายได้สามแปลง ส่วนกุยช่าย กุยช่ายอิ๋วจะใช้เป็นทำเป็นผักดองขายนะคะ ก็กำลังขยายพันธุ์อยู่ เพิ่งได้สองแปลง ได้แปลงเดียวเองเหรอแม่
อย่างเดียว
ได้แปลงเดียวเอง เดี๋ยวอิ๋วพาไปดูกุยช่ายนิดนึงนะคะ มันยังไม่ถึงเดือนค่ะ แตกยอดยังไม่ ปลูกลักษณะเดียวกันเลยค่ะ เหมือนกันกับต้นหอมใส่แง่งเดียวเหมือนกันนะคะ นี่เป็นกุยช่ายนะคะ ถ้าเขาแตกกอเต็มที่ <coughs> พอถึงอายุเขาก็ออกดอกให้เราเก็บขายได้เหมือนกันค่ะ ขอบข้างยายโรยผักไว้ด้วยเห็นไหม คือสวนเรานี่คือจะเน้นเน้นให้ใช้ประโยชน์เต็มที่จากแปลงจากที่ของเราซึ่งที่มีน้อยนิดนะคะ ส่วนพวกนี้เป็นเขียวปลี นี่เพื่อนๆดูบรรยากาศค่ะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ระยะการเก็บเกี่ยวก็จะประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมแม่หนึ่งเดือนกว่าๆเนาะ หนึ่งเดือนกว่าๆเขาก็จะงามเต็มแปลงเดี๋ยวอีจะอัปเดตให้ชมอีกทีหนึ่งค่ะว่า ว่าจะงามแค่ไหน แต่ส่วนมากแล้วไม่เกินหนึ่ง
สัปดาห์หนึ่งก็ใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งก็จะได้เดือนครึ่ง
อ่า อ่า
เกือบสองเดือนนั่นแหละเก็บได้
นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ ถ้ามีปุ๋ยเยอะก็ใส่เยอะไม่ผิดนะคะ ปุ๋ยคอกใส่เข้าไปเลย แล้วเขาจะค่อยๆซึมละลายกินเข้าไป แล้วก็แตกกองามเอง นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นที่สวนค่ะ หอมนี่ดีอย่างหนึ่งปลูกคือแบบเราไม่ต้องได้คลุมผ้า ไม่ต้องคลุมพรางแสงให้เขานะคะ ปลูกแล้วปลูกเลย รอวันงามอย่างเดียว ปลูกแบบนักเลงมากเลยโยน โยนโคมโคม <laughs> เพราะต้นพันธุ์เราแข็งแรงค่ะ เราถอนมาแล้วเราตัดใบแล้วก็แกะแง่งแล้วก็ปลูกได้เลยค่ะ ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากมาย ไม่ต้องคุมฟางด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยายจะเอาไอ้นั่นมา เอาผักชีลาวค่ะ มาโรย โรยลงแปลง เหมือนกับผักชีอย่างโน้นนะคะ คือเราหนึ่งแปลงเราจะได้เก็บได้สองอย่าง ประหยัดเนื้อที่นี่แบบนี้นะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนจากชีจีนเป็นชีลาวค่ะ จะได้มีของไปขายได้หลากหลายค่ะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ หน้านู้นยายปลูกมะเขือ มะเขือไว้ยังไม่งาม เดี๋ยวงามแล้วอีกจะมาอัปเดตให้ดูใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้ เพราะว่ามันไม่ต้องไม่ต้องมีเคล็ดลับหรือวิธีการอะไรมากมายนะคะ ปลูกปลูกปลูกอย่างเดียว รดน้ำให้ชุ่ม ให้ปุ๋ยให้พอ ใครๆก็ทำได้ค่ะ รับรองงามแน่ๆ ปลูกแบบบ้านๆ โบราณโบราณเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวงามแล้วเดี๋ยวอิ๋วมาอัปเดตให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ